หากคุณคือนักวิจัยที่ต้องการได้ certificate การผ่านการอบรม จริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ เพื่อนำไปยื่นต่อคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ของคุณ หรือหากคุณคือนักวิจัยที่ต้องการขอทุนจากหน่วยงานภายนอก เพื่อที่จะได้นำทุนวิจัยมาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน หรือหากคุณคือนักวิจัยที่ต้องการให้ผลงานเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ได้รับการตีพิมพ์ในระดับชาติหรือนานาชาติ หรือหากคุณคือนักวิจัยที่ต้องการที่จะขอทุนจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน คอร์สนี้คือคำตอบสำหรับคุณค่ะ กับรายวิชาจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์เบื้องต้น Basic Human Subject Protection Course ซึ่งในคอร์สนี้คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ หลักจริยธรรมพื้นฐานในการทำวิจัยในกลุ่มอาสาสมัครว่าเราต้องยึดหลักอะไรบ้าง ในการออกแบบงานวิจัยของเรา นอกจากนี้คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการประเมิน ประโยชน์และความเสี่ยงที่อาสาสมัครจะได้รับ เพื่อให้งานวิจัยของเรานั้นมีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับ และรวมถึงประเด็นจริยธรรมการวิจัยเกี่ยวกับกลุ่มประชากรเปราะบาง หรือการรักษาความลับ ความเป็นส่วนตัว นอกจากนี้เรายังจะได้เรียนรู้กระบวนการการขอความยินยอมจากอาสาสมัคร การเตรียมเอกสาร ข้อมูลที่จำเป็นที่จะต้องให้ความรู้ให้ข้อมูลแก่อาสาสมัคร ก่อนจะเริ่มการทำวิจัย และเรายังจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการพิจารณาโครงการวิจัยครั้งแรก รวมถึงการพิจารณาโครงการวิจัยภายหลังการรับรองว่ามีอะไรบ้าง ในฐานะผู้วิจัยที่เราจะต้องคำนึงถึงและเตรียมความพร้อม มาร่วมแลกเปลี่ยนความรู้กันเกี่ยวกับจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์เบื้องต้น Basic Human Subject Protection Course ที่นี่ NU-MOOC พบกันเร็วๆนี้ค่ะ